เพิ่มขึ้นมากกว่าเมื่อวานนะครับ สบคเปิดเผยตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า วันนี้นะครับ อยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อยยี่สิบหก คนนะฮะเดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมดูอีกเพจหนึ่งนะครับ เป็นเพจที่สบคแจ้งมาเมื่อเช้านะฮะก็พบว่า วันนี้นะครับผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะฮะ อยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อยยี่สิบหก คนนะครับหายป่วย สองพันแปดร้อยเก้าสิบห้า คนแล้วก็เสียชีวิตเพิ่มขึ้น มาดูที่เพจเมื่อสักครู่นี้นะครับเราจะเห็นว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อ เจ็ดพันห้าร้อยยี่สิบหก คนที่มีการเผยแพร่ ออกมาในวันนี้นะครับก็พบว่า มีตัวเลขในกลุ่มของผู้ติดเชื้อจากการตรวจ ATK อยู่ที่ สองพันสองร้อย สี่สิบสี่ คนถือว่าค่อนข้างสูงนะครับ นี่เป็นตัวเลขล่าสุดนะฮะย้ำนะครับว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อจากการตรวจ ATK วันนี้ ยังไม่ได้รวมกับ เจ็ดพันห้าร้อยยี่สิบหก คนถ้ารวมนะครับคุณผู้ชม เก้าพัน กว่านะฮะ เพราะฉะนั้น อย่า นิ่งนอนใจนะครับสถานการณ์โควิด สิบเก้า วันนี้หลายคนบอกว่าเชื้อโอมิครอนไม่รุนแรง แม้ว่าจะมีการแพร่เชื้อง่ายติดเร็ว แต่การระบาดในลักษณะนี้นะครับคุณผู้ชม ปีที่ผ่านมาก็เคยเกิดขึ้นแต่ว่าการฉีดวัคซีนในรอบที่ผ่านมานั้นมีน้อยนะครับมันก็ทำให้เชื้อนั้นลงปอดโดยเร็ว แต่ว่าตอนนี้การฉีดวัคซีนเกือบครอบคลุมทั่วทั้งประเทศแล้วแม้ว่าอาการรุนแรงก็คือถึงขั้นเสียชีวิตจะมีไม่มากแต่การแพร่เชื้อในลักษณะนี้นะฮะต้องรอดูนะครับเพราะว่าแต่ละจังหวัด ต้องยอมรับนะครับว่าโรงพยาบาลสนามที่มีอยู่อาจจะไม่พอ ศูนย์ ซี ไอ แล้วก็ เอช ไอ กำลังจะถูกนำกลับมาใช้อีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวต้องรอดูมาตรการวันนี้นะครับที่สบคกำหนดออกมาส่วนเรื่องของสปสชนะครับมีการปรับหลักเกณฑ์ ไม่ไม่ได้ปรับหลักเกณฑ์นะฮะแต่ว่าแจ้งสำหรับใครที่จะมีการตรวจ นะครับ เอ ที เค แล้วก็เข้ารับกระบวนการรักษามีขั้นตอนแบบไหนสปสชชี้แจงออกมาแล้วนะครับสำหรับผู้ที่ยังไม่ได้เข้าสู่ระบบการรักษาให้ดำเนินการตามนี้นะครับก็คือโทรไปที่สายด่วนสปสชหนึ่งสามสามศูนย์ หรือว่ากรอกข้อมูลโดยสแกน คิว อาร์ Code นะครับหรือว่าเข้าทางไลน์สปสชเพราะฉะนั้น ย้ำนะผู้ที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า จากการตรวจด้วย เอ ที เค ก็ปฏิบัติตามในเรื่องนี้นะครับจะได้ ไม่เกิดปัญหาเดี๋ยวคุยเรื่องนี้เพิ่มเติมกับทันตแพทย์อรรถพรลิ้มปัญญาเลิศครับรองเลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือว่าสปสชเดี๋ยวมาคุยกันว่าตอนนี้สปสชเตรียมยังไงบ้างกับโควิดระลอกนี้ตอนนี้คุณหมอโฟนอินเข้ามาแล้วครับสวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับคุณเสกสมครับสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ
ครับคุณหมอฮะตอนนี้เรื่องของหลักเกณฑ์การให้ความช่วยเหลือผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในระบบรักษาของสปสปสชยังเหมือนเดิม กับรอบที่แล้วไหมฮะ
ยังเหมือนเดิมครับแล้วก็ปรับระบบให้กระชับขึ้นต้องเรียนว่าการช่วยเหลือประชาชน ในครั้งที่แล้วและครั้งนี้เนี่ยเป็นการทำงานบูรณาการของทุกภาคส่วนนะครับมีทางกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเป็นเจ้าภาพใหญ่สปสช.ก็เป็นส่วนเล็กๆส่วนหนึ่งที่เข้าไปเสริมระบบเท่านั้นเองนะครับเมื่อกี้ผมขออนุญาตขยายความนิดนึงนะครับที่คุณเสกสมได้กรุณาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังเมื่อสักครู่เนี่ยถูกต้องเลยนะครับ
อืม ครับ ครับ
ถ้าเราตรวจ เอ ที เค แล้วเป็นบวก
อืม
ไม่ต้องตกใจนะครับคืออาจจะตกใจได้นิดนึง
ครับ อืม
นะครับแต่หลังจากนั้นนี่ไม่ต้องตกใจมากนะครับอยากจะให้ท่านแจ้งมาที่สายด่วนสปสชหนึ่งสามสามศูนย์กดหนึ่งสี่
อืม ครับ
นะครับคือหลายหลายท่านอาจจะบอกเอ้ยโอไมครอนเนี่ยได้ข่าวว่ามันไม่รุนแรงมันไม่อะไร
อ่า
แต่ยังไงขอความกรุณาเลยนะครับเราไม่รู้ว่า มันไม่รุนแรงมันเป็นภาพทั่วๆไปแต่มันเกิดกับเราเนี่ยมันจะแรงหรือเปล่าเราไม่รู้
ครับ
นะฮะ
อืม
ดังนั้นเมื่อติดปุ๊บท่านโทรมาแจ้งที่หนึ่งสามสามศูนย์แล้วก็กดหนึ่งสี่
ครับ
จะเป็นระบบตอบรับอัตโนมัติเจ้าหน้าที่เนี่ยจะรับสายท่าน
อืม
แล้วจะซักถามนะฮะขอข้อมูลท่านเพิ่มเติม
ครับ
นะครับแล้วก็ข้อมูลท่านจะไปอยู่ในฐานอันนี้คือช่องทางที่หนึ่ง
ครับ
นะครับแต่ถ้าเกิดโทรมาแล้วอาจจะเป็นจังหวะที่คนโทรเข้ามาเยอะกันพอดี
อืม
เราตอนนี้เราขยายไป สามพัน คู่สายนะฮะแต่ว่าแต่ว่าคนเวลาเข้ามากันเยอะๆนี่อาจจะเข้ามาเยอะมากจนช่วงเวลานั้น
อืม
นะฮะ มันไม่ว่างจริงๆก็จะมีช่องทางที่สอง
ครับ
นะฮะท่านสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ซึ่งอยู่บนหน้าเว็บไซต์สปสชเนี่ยนะครับเราประชาสัมพันธ์ไปกว้างขวางแล้ว
อืม ครับ
นะฮะบันทึกข้อมูลเข้ามาในเว็บไซต์ท่านเขียนรายละเอียดเข้ามานิดนึงชื่ออะไรนามสกุลอะไรเลขบัตรประชาชนที่สำคัญคือเบอร์โทรศัพท์ครับ
อืม
เบอร์โทรศัพท์นี่ขอความกรุณาทวนสอบนิดนึงว่าเป็นเบอร์ท่านจริงๆนะ
ครับ
ตรงเป๊ะๆเลยนะฮะเพราะว่าเราจะใช้เบอร์ในการโทรกลับหาท่าน
ครับ ครับ
ครับ แล้วอันที่สามเนี่ยเข้าไปใน ไลน์ แอด สปสช.ก็ได้นะครับไป
อืม
add friend ปุ๊บท่านก็กรอกข้อมูลเข้ามาในหน้าที่จะมีเมนูที่เขียนว่า รักษาโควิด
ครับ
นะฮะข้อมูลท่านจะไปอยู่ที่ฐานกลาง
อืม
เสร็จแล้วเราจะจับคู่เราจะมีข้อมูลอีกชุดหนึ่งเป็นข้อมูลของหน่วยบริการในพื้นที่กรุงเทพเนี่ยนะฮะว่ามีหน่วยไหนบ้าง
อืม
นะฮะท่านอยู่ใกล้ตรงไหนเราจะจับคู่ให้เลย
ครับ
โรงพยาบาลก็จะเห็นรายชื่อของท่านปรากฏขึ้นโรงพยาบาลก็จะกดรับท่าน
อืม ครับ
นะฮะพอกดรับเสร็จปุ๊บเขาโรงพยาบาลคุณหมอก็จะโทรไปถามอาการ
อืม
เป็นยังไงบ้างซักประวัติกันนู่นนี่นั่นเนี่ยนะครับ
ครับ
ถ้าประเมินแล้วท่านไม่มีอาการ
อืม
นะฮะบ้านท่านท่านอยู่คนเดียวได้นะฮะมีห้องแบบชัดเจนนะครับท่านไม่มีโรคประจำตัวไม่มีภาวะเสี่ยงอื่นๆ
ครับ ครับ
คุณหมอให้ท่านอยู่ที่บ้านแต่จะตรวจติดตาม
อืม
ผ่านระบบ teleconference ในวันละสองครั้ง
ครับ
นะฮะก็จะมีอุปกรณ์ไปให้นะบางที่จะมีอาหารไปให้ด้วยนะครับอยู่ครบสิบวันไม่มีอาการอะไรแล้วก็ถือว่าท่านโอเคและหายนะฮะ
ครับ ครับ
อันนี้เป็นวิธีที่หนึ่ง แต่ถ้าเราจับคู่แล้วคนไข้มาเยอะ
อืม
นะครับโรงพยาบาลอาจจะ กลับไปรับท่านไม่ทันเกินหกชั่วโมงนับตั้งแต่ท่านแจ้งท่านนับไปหกชั่วโมงครับ
ครับ อืม
ถ้าเกินหกชั่วโมงแล้วไม่มีคนติดต่อท่านแจ้งเข้ามาที่หนึ่งสาม หนึ่งสามสามศูนย์อีกครั้งหนึ่ง
อืม
คราวนี้หนึ่งสามสามศูนย์จะเป็นคนประสานให้ท่านแทน
อืม
นะครับระบบจะเป็นอย่างนี้ครับ
ครับ ครับ คืออันเนี้ย อันนี้กำลังจะถามต่อ พอดีคุณหมอบอกว่าภายใน หก ชั่วโมง คือหลายคน กังวลว่า เอ๊ะ ฉันติดต่อกลับไปแล้วจะใช้ระยะเวลานานแค่ไหน แต่อันนี้คือภายใน หก ชั่วโมง ถ้าไม่มีใครโทรติดต่อกลับมา
ถูกต้องครับ
อันนี้สามารถโทรกลับย้ำไปที่สปสช.เพื่อขอความช่วยเหลือได้อีกใช่ไหม
ถูกต้องครับผม
ครับ
นะครับ
ครับ คุณหมอฮะ เรื่องของหลายคนก็กังวลว่า เอ๊ะ ฉันไปตรวจ เอ ที เค แล้วทีนี้ อย่างยกตัวอย่างกรณีของเคสพัทยาล่าสุดที่เกิดขึ้นที่แถวแถวบางละมุงที่หญิงไปนั่งร้องไห้ริมถนนว่าไป ตรวจ เอ ที เค ติดเชื้อโควิด ปรากฏว่าสถานพยาบาลไม่รับรักษา อันนี้ อันนี้สปสช.แก้ปัญหาช่วยยังไงฮะ
คือต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าเอ่อตอนนี้เราจะพยายามประสานทุกช่องทางพยายามประชาสัมพันธ์ทุกช่องทางว่าถ้าติดโควิดแล้วนะครับอย่างไรเสียเนี่ยแจ้งมาที่หนึ่งสามสามศูนย์กดหนึ่งสี่เลยครับ
ครับ
เบอร์เดียวเลยนะฮะแล้วจะไม่เกิดปรากฏการณ์แบบนั้น
อืม
นะครับเพราะว่าบางทีเราเอ่อคือจริงๆเราบอกว่าเอ่อท่านติดต่อหน่วยบริการใกล้บ้านก็ได้อันนี้วิธีที่ง่ายที่สุดเผื่อเผื่อแบบบ้านท่านอยู่ใกล้ๆไงฮะ
ครับ ครับ
บ้านท่านอยู่ใกล้ๆรพสตใกล้ๆกับโรงพยาบาลในนี้ท่านไปแจ้งโรงพยาบาลได้เลย
ครับ
นะครับโรงพยาบาลก็จะทำตามระบบรับท่านเข้ามาแต่ถ้าเกิดไม่สะดวกหรืออยู่ไกลโรงพยาบาลไปหน่วยบริการไม่ได้
อืม อืม
ท่านก็กดหนึ่งสามสามศูนย์กดหนึ่งสี่ถ้าเป็นกรุงเทพเมื่อกี้ผมเล่าให้ฟังเรียบร้อยแต่ถ้าเป็นต่างจังหวัดเนี่ยนะฮะ
ครับ
เราก็จะมีระบบของการส่งรายชื่อเนี่ย ไปให้กับ แต่ละจังหวัดเนี่ย
อืม
นะฮะส่งทีมออกไปดูแลท่าน
ครับ
เพราะว่าคนไข้ที่เป็นโควิดเนี่ยเราไม่อยากให้ท่านออกมาไปหาบริการ
ครับ
นะฮะไปโรงพยาบาลท่านออกมามันมีความเสี่ยงนะฮะดังนั้นเนี่ยเราแจ้งไปที่จังหวัดเพื่อจังหวัดเขาจะได้จัดทีมไปรับท่านเข้ามาในระบบ
อืม ครับ
นะครับอย่างนี้ก็จะไม่เกิดปรากฏการณ์เหมือนที่เราเจอกันครับ
อืม ภาคตะวันออกดูเหมือนว่าเป็นพื้นที่ที่ตอนนี้หลายคนจับตามากที่สุดที่ชลบุรีวันนี้ตัวเลขกระโดดมาพันกว่าอันนี้เราเราห่วงอะไรไหมครับคุณหมอฮะ
จริงๆก็ไม่เกินความคาดหมายนะครับเพราะว่า ช่วงเทศกาลเราก็ประมาณการอยู่แล้วแหละ
อืม
นะฮะจุดที่คนไปกันเยอะๆก็มีโอกาสที่จะเป็นอย่างนี้
ครับ
นะฮะก็ผมผมคิดว่าก็จะมีความอาจจะเห็นเห็นความความจำนวนที่เพิ่มมากขึ้นของของผู้ป่วยในช่วงสั้นๆช่วงนี้ครับเดี๋ยวก็เข้าระบบครับ
อืม ครับ
นะฮะเดี๋ยวก็คงที่แล้วล่ะ
ครับ
นะครับ
ครับคุณหมออยากจะฝากอะไรถึงคนไทยที่กำลังกังวลกับการรักษาโควิด สิบเก้า ด้วยการตรวจ เอ ที เค เองไหมฮะ
เอ่ออย่างนี้ครับ การตรวจ เอ ที เค เป็นเรื่องสำคัญแต่ที่สำคัญกว่าคือการฉีดวัคซีน
อืม อืม
ตอนนี้ถ้าใครฉีดวัคซีนแล้วเกินสามเดือนแล้วก็ไปบูสต์ต่อตอนนี้เรามีวัคซีนมากพอที่จะฉีดเข็มกระตุ้นอันที่หนึ่งนะฮะอันที่สองนะครับเอ่อต้องพยายามหลีกเลี่ยงมากๆนะครับ
อืม
ใครที่สามารถที่จะ work from home ได้ work from home เลยครับไม่ต้องออกไปไหนครับ
อืม
นะฮะเพราะว่าตอนนี้มันติดต่อกันง่ายดังนั้นเราอยู่ที่บ้านก็จะช่วยป้องกันได้ถ้าออกมามีความจำเป็น ดีที่สุดเลยครับ
ครับ
นะฮะช่วยกันคนละไม้คนละมือจะได้ไม่ไม่ไม่อยากให้เป็นไปตามคาดการณ์
ครับครับรอบนี้ระบบในการส่งต่อระบบในการให้ความช่วยเหลือของสปสช.พร้อม
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
พร้อมครับ
ครับ
เราประสานกับหน่วยอื่นๆพร้อมแล้วครับตอนนี้
ครับครับอ่าเอาละครับขอบพระคุณคุณหมอนะครับสำหรับรายละเอียดในวันนี้นะฮะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับครับขอบคุณครับคุณหมอนะฮะทันตแพทย์อรรถพรลิ้มปัญญาเลิศนะครับรองเลขาสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือว่าสปสชนะฮะสบายใจกันได้นะครับสำหรับผู้ที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า แล้วก็ญาตินะฮะไม่ต้องกังวลนะฮะอย่างที่คุณหมอบอกไปนะครับวิธีแรกก็คือถ้าติดเชื้อตรวจเจอนะครับ ติดต่อไปที่หนึ่งสามสามศูนย์นะฮะรอประมาณสักหกชั่วโมงภายในหกชั่วโมงเนี่ยเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่โทรกลับมาแต่ว่าถ้าไม่โทรกลับมาโทรกลับไปที่สปสช.ใหม่อีกรอบหนึ่งเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่จัดระบบให้นะครับคือจริงๆเนี่ยระบบของสปสช.เดี๋ยวเราจะให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับ ของสปสช.มีทั้งหมดสามระบบที่เราให้ดูไปเมื่อก่อนหน้านี้นะครับเป็นเพจนะฮะ เราจะเห็น การแบ่งการให้ความช่วยเหลือนะครับเดี๋ยวขออนุญาตขอเพจของสปสช.ขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะฮะเราจะได้รู้กันแล้วก็จะได้ปฏิบัติตัวกันถูกนะครับกรณีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่ยังไม่ได้เข้าสู่ระบบการรักษานะครับทางคุณหมอ อรรถพรบอกนะครับก็คือหนึ่ง ให้ผู้ป่วยหรือญาติเนี่ยโทรสายด่วนสปสช.แล้วก็แจ้งที่อยู่ละเอียดย้ำนะครับที่อยู่จะต้องละเอียดที่สำคัญเบอร์ต้องเป็นเบอร์ผู้ป่วยนะฮะ สองกรอกข้อมูลโดยสแกน คิว อาร์ Code นะครับแจ้งข้อมูลจริงนะครับ สาม โทรเข้า ไลน์ สปสช.นะครับโดยเพิ่มเพื่อน at เอ็น เอช เอส โอ นะครับแล้วก็เลือกเมนูนี่จะเป็นข้อมูลสำหรับผู้ที่ ติดเชื้อแล้วกำลังกังวลนะครับย้ำนะครับว่า คนที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มเสี่ยงคนที่ไม่ได้ติดเชื้ออย่าโทรไปให้ข้อมูลเท็จนะฮะ เจ้าหน้าที่กำลังทำงานนะครับเห็นใจกันนะฮะก็คือเหน็ดเหนื่อยกันมาตั้งแต่รอบที่แล้ว มาจนถึงวันนี้นะครับส่วนผู้ที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะฮะ หลังจากนั้นก็จะได้รับการดูแล จากสถานพยาบาล ด้วยการวิดีโอคอลอย่างที่คุณหมอบอกนะครับก็ถ้าอาการไม่หนักมากก็จะให้อยู่ใน เอช ไอ หรือว่า Home Isolation ก็คือรักษาตัวที่บ้านนะฮะแต่ว่าจะมีเจ้าหน้าที่วิดีโอคอลไปติดต่อสอบถามอาการที่เป็นอยู่วันละสองรอบนะครับถ้า รายใดจะต้องรับประทานยาจะจะมีเจ้าหน้าที่ประเมินนะครับแล้วก็ส่งยาไปให้ที่บ้านนี่คือระบบที่มีการ ดำเนินการมาตั้งแต่รอบที่แล้วนะครับแล้วรอบนี้ก็นำกลับมาใช้อยู่เพราะฉะนั้นย้ำนะฮะ ตรวจ ATK ถ้าเจอก็แจ้งไปตามนี้นะครับอย่าปกปิดอย่ารักษาตัวด้วย การดูหรือว่าการเสพสื่อข้อมูลเองนะครับเพราะไม่ฉะนั้นการรักษาแบบผิดวิธี อาจจะทำให้ท่าน หายช้าอย่างที่คุณหมอบอกไปนะฮะไม่ใช่ว่าหลายคนบอกว่าโอมิครอนเชื้อไม่รุนแรงติดแล้วเดี๋ยวก็หายนะครับอย่าวางใจนะครับเพราะฉะนั้นย้ำกันนะฮะช่วงนี้ดูแลสุขภาพกันนะครับไปไหนมาไหนก็ต้องระมัดระวังใส่แมสล้างมือบ่อยๆนะครับแล้วก็ รับประทานอาหารปรุงสุกกินร้อนช้อนกลางเนี่ยแหละฮะก็จะช่วยท่านได้นะครับ ไป ดูกันที่ชลบุรีนิดหนึ่งฮะคุณผู้ชมชลบุรีถือว่าวันนี้ ตัวเลขผู้ติดเชื้อกลับมาเป็นอันดับหนึ่งอีกแล้วนะครับในประเทศไทยแต่ว่าไม่ต้องวิตกกังวลนะครับ โควิด สิบเก้า ที่ชลบุรีดูเหมือนว่าจะเริ่มดีขึ้นก่อนหน้านี้นะครับในช่วงก่อนปีใหม่แต่ว่าพอหลังปีใหม่มาก็เริ่มกลับอีกนะครับเพราะว่าสถานการณ์การรวมตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ชลบุรีหรือที่อื่นๆนะฮะถ้ามีการรวมตัวแล้วมีผู้ติดเชื้อเข้าไปมันมันก็เกิดการ แพร่กระจายได้อยู่แล้วนะครับถ้าดูที่ตัวชลบุรีนะครับตัวเลขเศรษฐกิจการท่องเที่ยวเดี๋ยวเราจะให้ดูภาพนะฮะคือก่อนหน้านี้มีการประเมินกันนะครับว่าการท่องเที่ยวที่ชลบุรีน่าจะเริ่มดีขึ้น ตั้งแต่ก่อนปีใหม่มาจนถึงปีใหม่นะครับแต่ว่าพอเกิดสถานการณ์โควิด สิบเก้า ขึ้นในพื้นที่นะครับก็ทำให้หลายคนกังวลอีกว่าเอ๊ะ มันจะมีการ เพิ่มมาตรการอะไรยังไงไหมเพราะว่าเมื่อวานทางสธ.เองก็มีการปรับมาตรการจากระดับสามเป็นระดับสี่นะครับซึ่ง มันอาจจะมีการปิดพื้นที่บางพื้นที่นะครับแต่ว่า ผู้ประกอบการเองก็ หลายคนนะครับเท่าที่เรามีการพูดคุยก่อนหน้านี้ก็คือหลายคนไม่อยาก ให้มีการปิดพื้นที่นะเพราะว่าคือถ้าปิดหรือว่าล็อกพื้นที่แบบรอบที่แล้วเนี่ยปัญหาจะเกิดอีกนะครับแล้วก็มันจะลำบากสำหรับเรื่องของการทำมาหากินอะไรแบบนี้นะครับ นี่เป็นที่ชลบุรีนะครับส่วนตัวเลขที่ชลบุรีวันนี้คร่าวๆนะฮะคุณผู้ชม เรา ได้ตัวเลขมานะครับล่าสุดที่ชลบุรีนะฮะวันนี้ขยับไปที่ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบสอง คน อันดับสองสมุทรปราการนะฮะห้าร้อยหกสิบเอ็ดคนห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะครับกรุงเทพสี่ร้อยห้าสิบหกชลบุรีอุบลราชธานี สี่ร้อยสามสิบเอ็ด ขอนแก่นสามร้อยห้าเชียงใหม่สองร้อยเก้าสิบสองนนทบุรีสองร้อยแปดสิบสองภูเก็ตสองร้อยห้าสิบหก นครศรีธรรมราชสองร้อยสิบสี่และระยองหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดนี่เป็นสิบ อันดับจังหวัดพบผู้ติดเชื้อ มาก ในวันนี้นะครับเดี๋ยวต้องรอดูการพิจารณาของศบคนะฮะ วันนี้จะมีการปรับพื้นที่ สิบจังหวัดที่พบการแพร่เชื้อเป็นสีแดงหรือไม่เพราะก่อนหน้านี้เมื่อวานมีข่าวออกมาแล้วนะครับว่าอาจจะมีการพิจารณาปรับ พื้นที่บางพื้นที่นะครับให้เป็นสีแดงเพื่อง่ายต่อการควบคุมเพราะฉะนั้น ใครที่อยู่ในพื้นที่สีแดงที่จะที่อาจจะมีการปรับนะครับก็ต้องให้ความร่วมมือกันลดการเดินทางเนี้ยคุณผู้ชมเพราะว่าไม่เช่นนั้นนะครับมันจะค่อนข้างการจำกัดควบคุมการแพร่ระบาดทำได้ยากนะครับอันนี้เป็นมาตรการที่เดี๋ยวรอดูศบคจะชงวันนี้แต่ว่าเรื่องหนึ่งนะครับที่หลายคนสงสัยที่ชลบุรีนะฮะก็คือเรื่องของ การแสดงดนตรีที่ บางละมุงพัทยานะครับล่าสุดทาง นายก ก็มีการออกมาชี้แจง เรื่องที่เกิดขึ้นนะครับ คุณ วินัยอินพิทักษ์นายกเทศบาลเมืองหนองปลือบอกนะครับว่าการจัดงานเคาน์ดาวน์ที่ผ่านมานะครับทั้ง นักแสดงทั้งตัวลำไยไหทองคำที่ติดโควิดนะครับที่ผ่านมาทางงานเนี่ย ได้มีการมาตรการควบคุมโรคมีการจัดทางเข้าทางเดียวนะครับจะมีการตรวจสอบผู้ที่มาร่วมงานต้องฉีดวัคซีนอย่างต่ำสองเข็ม โดยมีคนที่มาเที่ยวงานเนี่ย สองพัน คนนะครับวันนั้นประมาณสัก สองพัน คนวันงานเนี่ย ทางงานได้ขอตรวจ ATK ของทางทีมงาน ของนักร้อง ลำไยไหทองคำนะครับแต่ว่าทางทีมงานไม่ให้ตรวจอันนี้เป็นในส่วนของนายกบอกนะครับ ก็ไม่ได้มีการตรวจนะฮะเพราะว่าถือว่าเป็นการให้เกียรติกันแต่ก็ยอมรับผิด ในเรื่องการหย่อนยานนะครับมาตรการที่เกิดขึ้นนะครับ ซึ่งทางนักร้องเนี่ยได้ร้องสองเพลงก็ได้หยุดพิธีการเพื่อจะเริ่ม กิจกรรมเคาน์ดาวน์ในช่วงปีใหม่นะครับ นี่นะฮะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นทางเทศบาลโป่งนะครับก็ไม่พบผู้ติดเชื้อรวมถึงเทศบาลหนองปลือนะครับในกรณีที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงกันนะครับซึ่งก็ไม่ทราบว่าลำไยไหทองคำติดเชื้อก่อนหน้านี้หรือไม่ นะครับทางนายกหนองปลือบอกว่าข้อขอโทษทุกคนนะครับ ว่าไม่มีความรอบคอบนะครับที่จะให้ทุกคนนั้นตรวจ ต่อไปการจัดงานก็จะต้องเข้มงวด นะครับมากขึ้นนะครับเพราะว่าไม่เช่นนั้นเนี่ยมันก็จะเกิดปัญหาตามมาอีกนะครับอันนี้เป็นในส่วนของกรณีที่เกิดขึ้น ช่วง เทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่หนองปลือนะฮะหลังจากพบว่าหลังจากลำไยไหทองคำนั้นออกมาบอกว่าตัวเองนั้นติดเชื้อโควิดแล้วก็ มี แพลนมาเล่นที่งานเขาดาวหนองปลือชลบุรีด้วยนะครับก็ ชี้แจงกันแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นย้ำกันนะครับช่วงนี้ ต้อง รอบคอบ นะครับแล้วก็ดูแลตัวเองกันเป็นพิเศษนะฮะ ลดการเดินทางได้ลดไปก่อนนะครับเพราะว่ายังไม่รู้ว่าสถานการณ์จะเป็นแบบไหนแต่เดี๋ยวต้องรอดูนะฮะ ปีใหม่ตอนนี้ผ่านมา หกเจ็ด วันแล้วนะครับ ก็จะเริ่มไปอย่างนี้ฮะระยะสิบสี่วันเดี๋ยวเราจะได้เห็นตัวเลขกันว่า จากนี้ไปจนครบสิบสี่วันตัวเลขจะเพิ่มขึ้นมากน้อยแค่ไหนซึ่งก่อนหน้านี้ทางอาจารย์แพทย์หลายๆคนก็บอกมานะครับว่าตัวเลขก็อาจจะเฉียดหลักหมื่นหรือจะเกินหลักหมื่นก็ได้ในแต่ละวัน แต่ว่าสถานการณ์นั้นอาจจะไม่รุนแรงเหมือนช่วงที่เดลต้าเบต้าระบาดนะครับก็คือช่วงนั้นมีผู้เสียชีวิตค่อนข้างเยอะเพราะว่าการรับวัคซีนยังไม่ครอบคลุมแต่รอบนี้การรับวัคซีนค่อนข้างที่จะครอบคลุมนะฮะย้ำ ใครที่ฉีดเข็มหนึ่งแล้วนะครับถึงเวลาบูสต์เข็มสองก็ไป ใครที่ฉีดเข็มสองแล้วถึงเวลาบูสต์เข็มสามควรไปนะครับอย่างผมเนี่ยไปบูสต์มาแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเราคาดการณ์ เรื่องโรคไม่ได้ล่วงหน้านะครับจะมีการพัฒนาสายพันธุ์ ตามวัคซีนหรือไม่นะครับอันนี้เป็นเรื่องที่จะต้องดูกันต่อไปนะครับเพราะว่ารอบที่แล้วเราก็คิดว่าจะจบแค่เดลต้าหรือว่าเบลต้าอยู่ๆโอมิครอนก็มาซึ่งก็ไม่มีใครคาดคิดนะครับว่า มันจะมาเร็วขนาดนี้นะครับเดี๋ยวต้องรอดูนะครับ เพราะว่า หลังจากนี้สงกรานต์อีกแล้วฮะคุณผู้ชมจะเอายังไงกัน จะปล่อยให้เป็นแบบปีใหม่หรือไม่นะครับคือปล่อยให้มีการจัดงาน แล้วหลังเทศกาลก็มาแก้ปัญหากัน นะครับเดี๋ยวต้องรอดูนะฮะเพราะว่าหลายคนเริ่มบ่นแล้วนะฮะว่ากลัวว่าจะกลับไปล็อกอีก ถ้าล็อกก็จะมีปัญหาในเรื่องของเศรษฐกิจนะครับ นี่เป็นมาตรการสำหรับ การแก้ปัญหาโควิด สิบเก้า นะฮะย้ำนะครับเดี๋ยวรอดูวันนี้ฮะ สบคจะมีการพิจารณาเรื่องหลักเกณฑ์ อะไรยังไงบ้างกับจังหวัดที่พบผู้ติดเชื้อค่อนข้างมาก เดี๋ยวให้ดูตัวเลขรายภาคเมื่อวานก่อนนะฮะเมื่อวานตัวเลขรายภาคเราจะเห็นว่าผู้ติดเชื้อค่อนข้างตกอกตกใจนะครับ อันนี้เป็นของเมื่อวานนะฮะย้ำนะครับว่าของเมื่อวาน นะครับก็จะมีแบ่งเป็นภาคนะครับคุณผู้ชม เมื่อวานกทมอันดับหนึ่งนะครับภาคกลาง นะครับ ก็เดี๋ยวต้องรอดูนะครับแต่ละจังหวัดมีการตรวจสอบสายพันธุ์ที่พบยังไงหรือไม่อันนี้เป็นภาคกลางแล้วเดี๋ยวจะมีเป็นรายภาคอีกสี่ภาคฮะ ภาคใต้ภาคตะวันตกภาคใต้เนี่ยนี่ครับ ภูเก็ตเยอะมากภูเก็ตนี่อยู่ในกลุ่ม sandbox ด้วย นะฮะ เดี๋ยวต้องรอดูจะกระทบอะไรยังไงหรือไม่แล้วก็มาภาคตะวันออกครับคุณผู้ชมชลบุรีเจ็ดหกเก้าอันนี้เป็นของเมื่อวานนะครับแต่วันนี้ขยับไปพันกว่าแล้ว เนี่ยนะครับแล้วก็จะไปที่ภาคเหนือเชียงใหม่ค่อนข้างเยอะพอสมควร นะครับ นี่ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูนะฮะหลังจากนี้มาตรการจะปรับอะไรกันยังไง อีสานก็ ไม่น้อยนะครับอุบลราชธานีค่อนข้างเยอะอันนี้เป็นตัวเลขเมื่อวานแต่วันนี้ขยับแล้วเดี๋ยวรอสบคชี้แจงเพิ่มนิดหนึ่งฮะ ดูเรื่องที่เกิดขึ้นในกรุงเทพมหานครแล้วก็มา ถูกตำรวจจับได้ที่สระแก้วนิดหนึ่งฮะคุณผู้ชมกรณีที่รปภคอนโด นะครับไปก่อเหตุข่มขืน ลูกบ้านตัวเองเรื่องก็ไม่น่าจะเกิดขึ้นนะฮะเพราะว่า ตัวเองก็ ทำหน้าที่ รับจ้างนะครับ ปรากฏว่า เมื่อวานนี้นะฮะ ตำรวจก็ทั้งตำรวจกองบัญชาการตำรวจนครบาล ตำรวจสระแก้วทหารพรานก็ติดตามตัวนายมนตรีใหญ่กระโทกนะครับ ชาวบ้านหนองเรือหมู่สิบห้าตำบลทุ่งมหาเจริญอำเภอวังน้ำเย็นสระแก้วนะครับหัวหน้ารปภคอนโดมิเนียมที่ก่อเหตุ ข่มขืนสาวนะครับแล้วก็หนีมาที่สระแก้ว เมื่อวานทั้งวันนะครับคุณผู้ชมตำรวจนะครับก็ ร่วมกับเจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างฤาไนกองกำลังบูรพานะครับก็ ตรวจสอบ นะครับ หาพื้นที่ที่ผู้ต้องหาหลบนะครับก็จะใช้ทั้งอากาศยานก็คือพารามอเตอร์แล้วก็เรื่องของการเดินเท้าเข้าไปนะครับประมาณสักสี่โมงเย็นเมื่อวานนี้นะครับเจ้าหน้าที่พบ ผู้ต้องหา บริเวณ ในป่าใกล้กับบ้านแม่นะครับก่อนที่จะทำการจับกุมแล้วก็ควบคุมตัวไป สอบปากคำที่สภ.วังน้ำเย็น ขณะที่ เจ้าหน้าที่มีการจับกุมนะครับก็พบว่า ทาง เจ้าหน้าที่เนี่ยตรวจยึดชุดรปภ.ที่สวมใส่ในวันเกิดเหตุได้ พร้อมกับโทรศัพท์มือถือนะครับซึ่งทางพลตำรวจโททิติแสงสว่างผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองก็เดินทางมายังที่เกิดเหตุทันทีครับก่อนจะเข้าไปพูดคุยกับผู้ต้องหาและก็เดินทางกลับ โดยไม่ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะครับ ทางพันตำรวจเอกพีรพงษ์เหล่าธนาวินรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้วบอกว่าเบื้องต้นนะครับก็ เข้าไป ทำการสอบปากคำนะครับ แล้วก็จับกุมผู้ต้องหาตามหมายจับนะครับไม่ใช่การมอบตัวแต่อย่างใดนะครับเพราะฉะนั้น ก็นำส่งพนักงานสอบสวนสอบเพิ่มเติมนะครับยืนยันว่า ผู้ต้องหานั้นรับสารภาพทุกข้อกล่าวหานะครับแล้วก็ยอมรับว่าขณะก่อเหตุได้เสพยาบ้าเข้าไปสองเม็ด ส่วนแรงจูงใจผู้ต้องหายอมรับว่าแอบชอบผู้เสียหายมานานแล้วนะครับซึ่งตำรวจก็แจ้งข้อกล่าวหา ข่มขืนกระทำชำเราผู้อื่นโดยผู้อื่นนั้นอยู่ในสภาวะ ที่ไม่สามารถขัดขืนได้และบุกรุกเคหสถานในเวลากลางคืนหลังจากนั้นนะครับก็ คุมตัวนายมนตรีใหญ่กระโทกสอบสวนและบันทึกปากคำ รวมถึง บันทึกทำประวัติแล้วก็ ส่งตัวให้ตำรวจ กองบัญชาการตำรวจนครบาลไปดำเนินคดีต่อนะครับนี่เป็นเรื่องราวที่ เกิดขึ้นที่สระแก้วแล้วก็มีการ จับกลุ่มกันได้แล้วนะครับสำหรับรปภที่ก่อเหตุ ในกรุงเทพมหานครแล้วก็หนีมาที่สระแก้วนะครับเพราะฉะนั้นฝากไว้นะฮะช่วงนี้ภัยใกล้ตัวค่อนข้างเยอะนะครับโควิดก็ระบาด นะครับเรื่องของขโมยขโจรเรื่องของภัยแบบนี้ก็มีมาก ฝากใคร ที่อาศัยอยู่ตามอพาร์ตเมนต์ตามแฟลตนะครับจะเข้าห้องจะเดินขึ้นห้องก็ดูให้ดีนะครับถ้าอยู่ในที่เปลี่ยวก็พยายาม หาอุปกรณ์ติดไม้ติดมือได้ถ้าเกิดเหตุอะไรขึ้นมาก็ใช้อุปกรณ์เหล่านั้นเนี่ยฮะป้องกันตัวไว้ก่อน นะครับนี่เป็นการป้องกันตัวใน การอยู่เคหสถานกับคนหมู่มากแล้วเราก็ไม่รู้ว่าใครเป็นยังไงนะครับทั้งหมดนี้คือตอบให้เคลียร์ประจำวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ได
เชิญ้
พี่ฤทธิ์
เดี๋ยวต่อต่องานนี้ยาวนอนบ้านพี่เลยนอนบ้านพี่วันนี้
โอ้ยพี่วันนี้ขอ
โอ้โห
ขอตัวนะพี่
เอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพี่โทรเรียกรถก่อน
เฮ้ยไม่ต้อง ขับรถมา
มึงจะขับรถกลับเหรอ
ขับได้ไม่ต้องห่วงแล้ว
เองไม่กลัว
ตีสองตีสามพี่ด่านมันไม่มีแล้วด่านเลิกตังแล้ว
ไม่ได้ให้กลัวด่านมึงไม่กลัวมึงขับรถไปชนใครเขาตายเหรอ
เนี่ยพูดอย่างไม่เคยกินด้วยกันมาก่อนนี่เมากว่านี้ก็ขับกลับมาแล้วฟังคำไว้คำนึงนะ เมาไม่ขับแล้วกูจะกลับยังไงพี่
งั้นมึงรอแป๊บ
ไอ้โถเดี๋ยวไม่ต้องโทรผมขับกลับมาได้
ฮัลโหล
เฮ้ยผมเอารถมาขับกลับได้
รอสักครู่